สวัสดีครับ FC คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็จะนำสูตรใหม่เป็นสูตร2ตัวล่างตรงและก็สูตร2ตัวบนตรงเป็นสูตรใหม่นะครับนำมาให้ FC ได้พิจารณากันดูนะครับก็มีชนกับสูตรเก่าด้วยนะครับก็ไปชมวิธีคิดนะครับ เราก็มาดูสูตร2ตัวล่างตรงกันก่อนนะครับ สถิติของสูตรนี้เดินมา4งวดนะครับเข้า2ตัวล่างตรงแอดจะย้อนหลังให้ชม2งวดนะครับให้นำหลักแสนหลักหมื่นหลักพันมาตั้งนะครับ2 0 4จากนั้นบวกร้อยมาลัยนะครับ2บวก0ได้2 0บวก4ได้เลข4 2บวก4ได้6 6บวก2ได้8 6บวก4ได้10ได้เลข0 8บวก0ได้8 8บวก8ได้16 8บวก0ได้8แล้ว6บวก8ได้14ได้เลข4นะครับ จากนั้นเลข4ตัวนี้นะครับให้บวก3แต้มนะครับได้7และเลข4ให้ลบ3แต้มได้เลข1เราจะได้หลักหน่วยล่าง3ตัวนะครับ1 4 7จากนั้นมาดูหลัก10ล่างนะครับให้ใช้ตำแหน่งเลข0ตัวนี้นะครับ ก็ดึงออกมานะครับจะได้มองเห็นชัดๆนะครับแล้วก็เพิ่มแต้ม1ครั้งเป็นเลข1แล้วก็ให้ลดแต้ม1ครั้งเป็นเลข9เราจะได้หลัก10ล่าง3ตัว901จับคู่ชุดจะได้9ชุด2ตัวล่างตรงนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก07 01 2ตัวล่าง07นะครับ เราก็จะได้ชุด07นะครับ ก็จะเข้า07เข้า2ตัวล่างตรงนะครับ สมมติถัดไปนะครับนำหลักแสนหลักหมื่นหลักพันมาตั้ง480บวกร้อยมาลัย4บวก8ได้12 8บวก0ได้8 2บวก8ได้10ได้เลข0 0บวก2ได้2 0บวก8ได้เลข8 2บวก8ได้10ได้เลข0 0บวก2ได้เลข2 0บวก8ได้เลข8 2บวก8ได้10ได้เลข0เลข0ตัวนี้บวก3แต้มได้3แล้วก็เลข0ให้ลด3แต้ม ได้เลข7นะครับ เราจะได้หลักหน่วยล่าง3ตัว703จากนั้นตำแหน่งเลข8ตัวนี้นะครับก็ดึงเลข8ออกมานะครับ แล้วก็เพิ่มแต้ม1ครั้งเป็นเลข9แล้วก็ให้ลดแต้ม1ครั้งเป็นเลข7เราจะได้หลัก10ล่าง3ตัวนะครับ789ผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก8 7 7 5 2ตัวล่าง8 7เราก็จะได้ชุด8 7ก็จะเข้า8 7เข้า2ตัวล่างตรงนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับนำหลักแสนหลักหมื่นหลักพันมาตั้งนะครับ078บวกร้อยมาลัย0บวก7ได้7 7บวก8ได้15ได้เลข5 7บวก5ได้12 2บวก7ได้เลข9 2บวก5ได้7 9บวก7ได้16 6บวก9ได้15 6บวก7ได้13 5บวก3ได้เลข8เลข8ตัวนี้บวก3แต้มได้11ได้เลข1และ8ให้ลบ3แต้มได้เลข5เราได้หลักหน่วยล่าง3ตัว5 8 1นะครับ จากนั้นหลัก10ล่างตำแหน่งเลข7ตัวนี้ดึงออกมา เพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น8แล้วก็ให้ลดแต้ม1ครั้งเป็นเลข6เราจะได้หลัก10ล่าง3ตัวนะครับ6 7 8จับคู่ชุด2ตัวล่างตรงจะได้9ชุดนะครับ ประจำงวดวันที่8นะครับ8เดือน9 2568นะครับ และสูตร2ตัวล่างสูตรนี้นะครับ ก็ชนกับ2ตัวล่างสูตรนี้นะครับชนที่61แล้วก็71นะครับ ชน61 71นะครับก็มีชน2ชุดนี้นะครับในสูตร2ตัวล่างตรงนะครับในงวดวันที่8เดือน9 2568โอเคนะครับสำหรับ2ตัวล่างตรงสูตรนี้นะครับ ชน61แล้วก็71นะครับ ในงวดวันที่8เดือน9 2568ต่อไปก็ไปรับชมสูตร2ตัวบนนะครับ สำหรับสถิติของ2ตัวบนสูตรนี้นะครับเข้า2ตัวบนมาแล้ว5งวดนะครับแม้แต่ย้อนหลังให้ชม2งวดให้นำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย3ตัวบนนะครับมาตั้งนะครับ088จากนั้นบวกร้อยมาลัยนะครับ0บวก8ได้8 8บวก8ได้16 8บวก6ได้14 4บวก8ได้12 4บวก6ได้10ได้เลข0 2บวก0ได้2 2บวก2ได้เลข4 2บวก0ได้เลข2 4บวก2ได้เลข6นะครับ จากนั้นตำแหน่งเลข0ตัวนี้นะครับ ให้บวกตัวมันเองนะครับ0บวก0ได้0นะครับ เมื่อได้เลข0มาแล้วให้ลดแต้ม1ครั้งเป็นเลข9จากนั้นเลข9ให้บวก5แต้มนะครับได้14ได้เลข4เราจะได้หลัก10บน3ตัว0 9 4นะครับ จากนั้นมาดูหลักหน่วยบนนะครับ ให้ใช้ตัวเลข3ตำแหน่งนะครับมีเลข2เลข2ตัวนี้แล้วก็เลข6ตัวนี้นะครับ บวกกันได้10ได้เลข0จากนั้นเลข0นะครับให้เพิ่มแต้ม1ครั้งเป็นเลข1และเลข1ให้บวก5แต้มนะครับได้6และ6ให้บวกเพิ่มอีก1แต้มได้เลข7เราจะใช้หลักหน่วยบน3ตำแหน่งนะครับมี1 6 7นะครับ ผลรางวัลงวดต่อไปเลข4ตัวออก07 01 2ตัวบน01นะครับเราก็จะได้0ได้1ก็จะเข้า01เข้า2ตัวบนตรงนะครับ ก็มาชมงวดถัดไปนะครับนำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย3ตัวบนมาตั้งนะครับ บวกร้อยมาลาย7บวก0ได้7 0บวก1ได้1 7บวก1ได้8 8บวก7ได้15 8บวก1ได้เลข9 5บวก9ได้14 4บวก5ได้9 4บวก9ตัวนี้ได้13 9บวก3ได้12ตำแหน่งเลข9ตัวนี้บวกตัวมันเอง9บวก9ได้18ได้เลข8และเลข8ให้ลดแต้ม1ครั้งเป็นเลข7จากนั้นเลข7ให้บวก5แต้ม ได้12ได้เลข2แล้วก็นำตัวเลข3ตำแหน่งมี4มี3มี2บวกกันนะครับได้9จากนั้นเลข9ให้เพิ่มแต้ม1ครั้งนะครับเป็น0และเลข0ให้บวก5แต้มได้เลข5และเลข5ให้บวกเพิ่ม1แต้มได้เลข6เราจะได้หลักหน่วยบน3ตัวนะครับ0 5 6หลัก10 3ตัว8 7 2ผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก8 7 7 5 2ตัวบน7 5นะครับเราก็จะได้ชุด7 5ก็จะเข้า7 5เข้า2ตัวบนตรงนะครับ ก่อนชมงวดถัดไปนะครับ นำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย3ตัวบนมาตั้งนะครับบวกร้อยมาลัย7บวก7ได้14 7บวก5ได้12 4บวก2ได้6 6บวก4ได้10ได้เลข0 6บวก2ได้8 0บวก8ได้8 8บวก0ได้8 8ตัวนี้บวก8ตัวนี้ได้16ได้เลข6 8บวก6ได้14นะครับ จากนั้นตำแหน่งเลข8ตัวนี้นะครับบวกตัวมันเอง8บวก8ได้16ได้เลข6เมื่อได้6มาแล้วลดแต้ม1ครั้งเป็นเลข5และ5ให้บวกเพิ่ม5แต้มได้10ได้เลข0เราได้หลัก10บน3ตัว650นะครับ จากนั้นให้นำตัวเลข3ตำแหน่งมี8มี6มี4บวกกันนะครับ ได้18ได้เลข8จากนั้นเลข8ให้เพิ่มแต้ม1ครั้งเป็นเลข9และ9ให้บวก5แต้มได้14ได้เลข4เลข4ให้บวกเพิ่มอีก1แต้มได้เลข5เราจะได้หลักหน่วยบน3ตัว9 4 5นะครับ จับคู่ชุด2ตัวบนจะได้9ชุดนะครับ นี่ประจำงวดวันที่8นะครับเดือน9 2568นะครับ และชุด2ตัวบนนี้นะครับ ก็ชนกับสูตร2ตัวบนสูตรนี้นะครับ ชนกันที่65 64 54 55นะครับ ชน4ชุดนะครับ64 65 54 55นะครับในงวดวันที่8เดือน9 2568นะครับ โอเคนะครับสูตร2ตัวบนชน4ตัวนะครับ64 65 54 55นะครับ แอดจะเน้นให้ที่ชุด65นะครับ แล้วก็ชุด55ในงวดวันที่8เดือน9 2568นะครับโอเคนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับทั้งสูตร2ตัวบนและสูตร2ตัวล่างนะครับ จะมาตัวชนหรือว่าจะมาตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับ ให้ FC พิจารณาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ